สวัสดีครับ ผมลุงชัยรายงานราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรมาแล้วครับ วันนี้จะมีผักอะไรบ้างปรับขึ้นหรือลดลงนะครับ มาลุ้นไปด้วยกันนะครับผมถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลกรุณากดติดตามกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ มารับฟังกันได้เลยครับ ราคาผักราคาขายส่งผักประจำวันที่ 4 เดือนกันยายน 2564 มีดังนี้ กระเจี๊ยบเขียวราคาขายส่งวันนี้ 20-60 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอกราคาขายส่งวันนี้ 25-30 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีราคาขายส่งวันนี้ 15-20 บาทต่อกิโลกรัม ดอกกุยช่ายราคาขายส่งวันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ขึ้นฉ่ายราคาขายส่งวันนี้ 60-70 บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดฝักอ่อนปอกเปลือก ราคาขายส่งวันนี้ 16-20 บาทต่อกิโลกรัม ยอดคะน้าราคาขายส่งวันนี้ 18-25 บาทต่อกิโลกรัม ต้นคะน้าราคาขายส่งวันนี้ 10-16 บาทต่อกิโลกรัม คะน้าฮ่องกงราคาขายส่งวันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ชะอมราคาขายส่งวันนี้ 10-12 บาทต่อกรัม ถั่วฝักยาวราคาขายส่งวันนี้ 28-32 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วพูราคาขายส่งวันนี้ 50-60 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาหวานราคาขายส่งนี้ 120-130 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาไม่หวานราคาขายส่งนี้ 120-130 บาทต่อกิโลกรัม บวบหอมราคาขายส่งนี้ 20-24 บาทต่อกิโลกรัม บวบเหลี่ยมราคาขายส่งนี้ 12-16 บาทต่อกิโลกรัม บวบงูราคาขายส่งนี้ 16-20 บาทต่อกิโลกรัม ผักกระเฉดยอดมะเล็กราคาขายส่งนี้ 14-16 บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งดอกราคาขายส่งนี้ 20-24 บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งใบราคาขายส่งนี้ 20-24 บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งไต้หวันราคาขายส่งนี้ 24 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวลุยราคาขายส่งนี้ 12-16 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหอมราคาขายส่งนี้ 40-50 บาทต่อกิโลกรัม หัวไชเท้าราคาขายส่งนี้ 18-20 บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีนราคาขายส่งนี้ 16-20 บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งไทยราคาขายส่งนี้ 50-60 บาทต่อกิโลกรัม ฟักเขียวอ่อนราคาขายส่งนี้ 13-14 บาทต่อกิโลกรัม ฟักเขียวแก่ราคาขายส่งวันนี้ 7-8 บาทต่อกิโลกรัม มะระขี้นกราคาขายส่งวันนี้ 16-20 บาทต่อกิโลกรัม มะระจีนราคาขายส่งนี้ 26-30 บาทต่อกิโลกรัม มะละกอดิบราคาขายส่งนี้ 10-12 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือไข่เต่าราคาขายส่งนี้ 28-32 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงราคาขายส่งนี้ 25-30 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วงราคาขายส่งนี้ 20-30 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือยาวราคาขายส่งวันนี้ 30-36 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลิงราคาขายส่งวันนี้ 10-24 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเปราะราคาขายส่งนี้ 20-22 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลายราคาขายส่งนี้ 30-34 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเหลืองราคาขายส่งนี้ 20-27 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อผลใหญ่ราคาขายส่งนี้ 14 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศสีดาราคาขายส่งนี้ 16 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศราชินีราคาขายส่งวันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ลูกน้ำเต้าราคาขายส่งนี้ 18-20 บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาราคาขายส่งนี้ 24-30 บาทต่อกิโลกรัม แตงร้านราคาขายส่งนี้ 18-20 บาทต่อกิโลกรัม แตงโมอ่อนราคาขายส่งวันนี้ 18-20 บาทต่อกิโลกรัม กระชายซอยราคาขายส่งวันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม กระชายหัวราคาขายส่งนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม ขิงซอยราคาขายส่งนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ขิงอ่อนราคาขายส่งวันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ขิงแก่ราคาขายส่งวันนี้ 75 บาทต่อกิโลกรัม ตะไคร้ราคาขายส่งวันนี้ 12 บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไม่ตัดหมวดราคาขายส่งวันนี้ 53 บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอมราคาขายส่งวันนี้ 55-70 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีไทยราคาขายส่งนี้ 100-140 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาวราคาขายส่งนี้ 50-60 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีฝรั่งราคาขายส่งนี้ 20-24 บาทต่อกิโลกรัม ใบสะระแหน่ราคาขายส่งนี้ 60-70 บาทต่อกิโลกรัม พริกขี้หนูสวนราคาขายส่งนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาเขียวราคาขายส่งนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาแดงราคาขายส่งนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าแดงราคาขายส่งนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม พริกมันราคาขายส่งนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม พริกยำแดงราคาขายส่งนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม พริกยำเขียวราคาขายส่งนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม พริกหยวกราคาขายส่งนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม พริกเหลืองราคาขายส่งวันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม พริกไทยอ่อนราคาขายส่งวันนี้ 90 บาทต่อกิโลกรัม พริกเขียวซุปเปอร์ฮอตราคาขายส่งวันนี้ 40-50 บาทต่อกิโลกรัม พริกแดงซุปเปอร์ฮอตราคาขายส่งวันนี้ 50-60 บาทต่อกิโลกรัม มะนาวเบอร์เล็กราคาขายส่งวันนี้1บาท50สตางค์ต่อลูก มะนาวเบอร์กลางราคาขายส่งนี้2บาท50สตางค์ต่อลูก มะนาวเบอร์ใหญ่ราคาขายส่งนี้2บาท80สตางค์ต่อลูก ลูกมะกรูดราคาขายส่งนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม หอมแดงไม่ตัดจุกราคาขายส่งนี้ 65-75 บาทต่อกิโลกรัม ใบมะกรูดราคาขายส่งนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ใบแมงลักราคาขายส่งนี้ 25-30 บาทต่อกิโลกรัม ใบโหระพาราคาขายส่งนี้ 25-30 บาทต่อกิโลกรัม ใบกะเพราราคาขายส่งนี้ 15-20 บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานป่าราคาขายส่งนี้ 80-90 บาทต่อกิโลกรัม ผักปังราคาขายส่งนี้ 10 บาทต่อกิโลกรัม แตงไทยอ่อนราคาขายส่งนี้ 20-28 บาทต่อกิโลกรัม จบการรายงานราคาผักราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ราคาผักวันนี้นะครับ โดยทั่วไปก็ยังคงทรงตัวนะครับ เมื่อเทียบกับเมื่อวานนะครับผม ก็มีบางรายการนะครับที่มีราคาปรับขึ้นนะครับ อย่างเช่นผักชีลาวนะครับผมนะครับ ปกติก็จะอยู่ประมาณ 20 30 40 บาท ต่อกิโลกรัมนะครับ วันนี้ขึ้นมา 50-60 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ก็ถือว่าเป็นราคาดีมากเลยนะครับสำหรับ ผักชีลาวนะครับผมนะครับก็ หน้าสวนก็น่าจะได้อยู่ไม่ต่ำกว่า กิโลกรัมละ20-30 บาทอยู่นะครับ ก็ ขอแสดงความยินดีนะครับกับเกษตรกรนะครับที่ ปลูกผักชีลาวนะครับในช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วง ปลายฤดูฝนนะครับบางแห่งบางพื้นที่ก็จะมีฝนตกชุกนะครับก็อาจจะ ทำให้ผักชีลาวนั้นอาจจะได้รับความเสียหายนะครับแล้วก็ออกสู่ตลาดน้อยลงนะครับ ถ้าหากว่าท่านใดนะครับสามารถ เก็บเกี่ยวผลผลิตออกมาในช่วงนี้นะครับได้กำไรนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมนะครับ ส่วนผักอื่นๆนะครับส่วนมากก็ยังคงราคาทรงตัวนะครับพวกใบสะระแหน่นะครับผักชีฝรั่ง นะครับราคายังคงทรงตัวนะครับ ส่วนราคาพริกก็เช่นเดียวกันนะครับราคาก็ยังคงทรงตัวนะครับเมื่อเทียบกับ วัน ก่อนนะครับวันที่ผ่านมานะครับส่วนแตงนะครับวันนี้นะครับแตงกวานะครับ24-30 บาทต่อกิโลกรัมก็ถือว่าเป็นราคาดีนะครับ หน้าสวนก็ได้ไม่น่าจะต่ำกว่า 15-20 บาทนะครับต่อกิโลกรัม ส่วนแตงร้านก็วันนี้ 18-20 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ถือว่าเป็นราคาดีเช่นเดียวกันนะครับแตงร้านก็พอได้อยู่นะครับผมนะครับ ส่วนผักบุ้งจีนนะครับราคายังไม่ขึ้นนะครับ 16-20 บาทนะครับต่อกิโลกรัมวันนี้นะครับผักบุ้งไทยก็ 50-60 นะครับ 50-60 ก็เป็นราคา ที่ทรงตัวนะครับเมื่อเทียบกับเมื่อวัน2วัน3วันที่ผ่านมานะครับก็ ราคายังคงทรงตัวนะครับยังไม่ได้ปรับขึ้นนะครับผักบุ้งไทยนะครับ เป็นราคาที่เสถียรมากนะครับผักบุ้งไทยไม่มีขึ้นหวือหวาแล้วก็ลดลง ฮวบฮาบอะไรนะครับเป็นราคาที่เสถียรดีมากนะครับครับโดยรวมทั่วไปก็ยังคงราคาทรงตัวนะครับผักทุกชนิดเลยนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับเกษตรกรทุกท่านนะครับที่ปลูกผักนะครับเป็นอาชีพ เสริมนะครับจากการทำนา หรือบางท่านก็ปลูกเป็นอาชีพหลักนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจนะครับ เดี๋ยวอีกไม่นานนะครับทุกอย่างมันก็น่าจะดีขึ้นนะครับ ถ้าโรค โควิดหายไปนะครับ หมดไปหรือซาลงมากกว่านี้นะครับทุกอย่างก็น่าจะดีขึ้นนะครับผม ราคาพืชผักต่างๆก็น่าจะ กลับมามีราคาที่ดีกว่านี้นะครับผมนะครับก็สู้ๆไปด้วยกันนะครับผม เอาละครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมลุงชัยหัวใจเกษตรนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบ่งปันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ตลาดกลางสินค้าเกษตรท่านใดเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดรูปกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ